ล็อกสำเร็จ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขเด่น สี่ เลขชุดสองตัว สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม เลขชุดสองตัว หก ห้า เข้าสองตัวบน ขุนพันนำโชคงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขเด่น ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า เลขชุดสองตัว หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก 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 เจ็ด หก เก้า แปด ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ แปด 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 เจ็ด แปด เก้า เลขชุดสามตัว เก้า หก ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า หก สี่ เก้า หก เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า แปด สี่ เก้า แปด เจ็ด เลขนำโชค งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขเด่น ศูนย์ สาม เลขชุดสองตัว ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เก้า สาม สอง แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เก้า แปด สอง ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม เลขเด่น ห้า เข้าหลักสิบล่าง